English on Tour ร่วม on tour โดยใหม่ m i X The Next Peak
วันนี้วันพ่อทั้งทีเตรียมกิจกรรมแน่น ๆ ไปทำกับพ่อเอาใจเลยค่ะ แต่พ่อนี่นะก็คือสายลุยสุดๆพายเรือตั้งแคมป์ปีนเขามาให้หมด คนที่ชอบกิจกรรม outdoor แบบพ่อนี่นะคะ ชอบไปหมดทุกอย่าง He loved kayaking พายเรือคายัก He loved diving ดำน้ำ He loved hiking ปีนเขา He loved camping ตั้งแคมป์ He loved trekking เดินป่า จอยกับกิจกรรมแบบกลางแจ้งสุดๆ แบบนี้เนี่ย บอกไปเลยค่ะ You are outdoorsy และอีกสารพัดกิจกรรมกลางแจ้งแบบนี้เนี่ยนะคะ ฝรั่งเขาเรียกว่า you are outdoorsy you are outdoorsy คือคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง ก็คือ enjoy กับกิจกรรม outdoor ละสิ แต่จริงๆเนี่ยนะคะ ต่อให้ไม่ได้ไปทำกิจกรรมอะไร แค่นั่งกินข้าวกับพ่อเนี่ย ก็มีความสุขแล้วละค่ะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณใหม่ m i X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ